หลวงพ่ออู่ทอง หรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความสูง 108 เมตร ฐานกว้าง 88 เมตร หน้าตักกว้าง 65 เมตร ตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี สร้างในบริเวณเหมืองหินเก่า และก็เป็นพุทธมณฑลของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นที่ 17 มกราคม 2567 ครับ ผมอยู่ที่ วัดหลวงพ่ออู่ทองนะครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักบนหน้าผาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวแล้วก็มานมัสการนะครับ แล้วผมก็จะมาด้วยอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เองที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับ ตอนนี้ ก็เขามีสกายวอล์กด้วยนะครับ ที่หน้าผา บริเวณนู้นก็จะเป็นหน้าผานั่นนะครับ เขาก็กำลังจะสร้างสกายวอล์กตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เขาบอกว่าอีกไม่นานก็ จะเปิดให้ชมนะครับ ก็เป็นสกายวอล์กที่ อยู่ตามหน้าผานั่นนะครับท่านผู้ชม ยาวทีเดียว ไต่ไปตามหน้าผา คุณพี่ครับสะพานกระจกนั้นขึ้นได้ยังครับ
เขาเรียกสกายวอล์ก
สกายวอล์กขึ้นได้ยังครับ
ยังเพราะว่า ยังไม่เสร็จสมบูรณ์
ยังไม่ได้เปิดให้ขึ้น
อีกไม่นานเท่าไหร่หรอก
อ๋ออีกไม่นาน
เที่ยวหน้ามา
อ๋อเที่ยวหน้ามาก็จะได้
อยู่ไหนแล้ว
อยู่ Cholburi ครับ
เที่ยวหน้ามานะมีสิทธิ์ได้ขึ้น
อีกนานไหมครับ
นี่เขา ตอนปีใหม่เขาให้ขึ้นฟรีไป3 วัน ปีใหม่เขาให้ขึ้นแต่มันยังไม่สมบูรณ์
พอยังไม่สมบูรณ์นะ
เขาให้ขึ้นปีใหม่ขึ้นไปแล้ว3 วัน
โอ้ครับครับ โอ้ขอบพระคุณครับ
พระธรรมพุทธิมงคล หรือหลวงพ่อสะอิ้งแห่งวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี ดำริสร้างพระพุทธรูปแกะสลักจากหน้าผาหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่หน้าผามังกรบินในเขตโบราณสถานอู่ทอง เมืองอู่ทองเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งเผยแผ่มาโดยพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ในบริเวณนี้จึงมีรูปแกะสลักพระเจ้าอโศกมหาราชครับ
ช่วงนี้ก็เป็นยามบ่ายนะครับย้อนแสงนิดนึงนะครับ หลวงพ่ออู่ทองหรือพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ ณ พุทธมณฑลจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
พระพุทธรูปหินแกะสลักนี้ปางโปรดพระมารดาเป็นพระแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เมื่อเดินชมบริเวณโดยรอบก็จะเจอแผ่นหินที่แกะสลักเป็นรูปพุทธประวัติมากมายรายล้อมองค์พระพุทธรูปนั่งเนี่ยนะครับ นี่ก็เป็น ตอนพระพุทธเจ้าตรัสรู้ครับ แล้วก็มีภาพแกะสลักอีกมากมายสวยงามแกะสลักจากหินทั้งหมดนะครับ เมื่อเดินเข้ามาในซุ้มใต้หน้าผาเนี่ยนะครับ บริเวณนี้เขาก็จะเจาะให้มันเป็นถ้ำนะฮะ ก็มีพระแก้วมรกตเนี่ยทั้ง3ฤดูเลยฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวครับ นี่ครับพระแก้วมรกตนะครับจำลอง นะก็มี แล้วก็เมื่อเดินเข้ามามีต้นโพทองนะครับ บริเวณนี้ต้นโพทอง แล้วก็ แม่พระธรณีบีบมวยผมก็มีชุดไทยมาเซ่นไหว้เยอะมากมายเลยนะครับ ก็คงจะศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่ามีคนเอาชุดไทยมาถวายเยอะแยะ แล้วก็มีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ อยู่ตรงนี้ให้เราได้ปิดทองทำบุญ แล้วก็นี่ครับ รูปแกะสลัก พระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ผู้ที่เป็น พุทธมามกะที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา เป็นผู้ที่เผยแผ่พุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งก็คือบริเวณนี้แหละครับ อำเภออู่ทองนี่แหละ มันเป็นเมืองเก่า สมัยโน้นนะครับ ทวาราวดีสมัยก่อนพุทธกาลนะครับ ก็ สมัยพุทธกาล อันนี้รูปของหลวงพ่อสะอิ่งนะครับ ซึ่ง แปะไว้อยู่ตรงบริเวณถ้ำหน้าผาตรงนี้นะครับ ก็ หลวงพ่อสะอิ่งนี่แหละเป็นผู้ดำริริเริ่มในการที่สร้าง พุทธมณฑลของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้วก็พระแกะสลักแห่งนี้ บริเวณถ้ำแห่งนี้ก็จะมีพุทธรูป มากมายซึ่งเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีอยู่5พระองค์ ปัจจุบันนี้เราอยู่ในช่วงของพระพุทธเจ้าองค์ที่4ก็คือโคดมพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธโคดม องค์ที่5ซึ่งยังไม่จุตินะครับ ก็คือพระศรีอริยเมตไตร ก่อนหน้านี้ก็คือพระกกุสันโธ องค์ที่สองพระโกนาคมโน และองค์ที่สามพระกัสสโปครับท่านผู้ชมแล้วก็โคดมพระพุทธเจ้าและก็พระศรีอริยเมตไตรซึ่งในบริเวณนี้ก็มีพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ให้เราได้ มานมัสการสักการะครับเป็นภาพแกะสลักซึ่งแกะจากหินทั้งหมดนะครับก็มีพุทธศาสนิกชนก็ไปปิดทองนะครับก็จะปิดเท่าที่ปิดถึงเพราะนั้นบริเวณพระพักตร์อันนี้พระศรีอริยเมตไตรครับองค์สีขาวอันนี้ก็คือพระ กะกุสันโธแต่มีชื่อเขียนไว้นะครับ โกนาคมโนนะครับแล้วก็พระกัสสโปนะครับส่วนองค์ปัจจุบันก็คือ พระพุทธโคดมโคดมพระพุทธเจ้าครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ได้มานมัสการหรือมาสักการะแล้วนี่ก็มีหลวงพ่อสังฆจายแล้วก็พระนาคปลกนะครับหลวงพ่อวัดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำก็จะมีรูปแกะสลักอยู่ในบริเวณถ้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเมื่อเดินออกมาด้านนอกนี่ครับก็แสงยามบ่ายในบริเวณพุทธมณฑลของสุพรรณบุรีนะครับก็ประดับประดาไปด้วยน้ำตกระฆังมากมายทัศนียภาพเนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมเมื่อได้มาเยือนแล้วมาสักการะแล้วก็จะทำให้จิตใจเบิกบานเราได้มีความสุขก็ขอนำบุญมาเผยแผ่กับท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับขอให้มีความสุขความเจริญในช่วงปีใหม่นี้นะครับขอบพระคุณครับ